ขอนำคำอธิษฐานการขอเงิน ของาน และขอในสิ่งที่ปรารถนาจากหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ที่ปฏิบัติได้ผลมาแล้ว ผลเกิดขึ้นภายใน2 อาทิตย์ บางคำอธิษฐาน เกิดขึ้นทันทีไม่กี่ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธา ความตั้งใจ ของผู้ขอด้วย พูดแล้วทำ คิดแล้วทำจริงหรือไม่ ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ลูกยินดีช่วยงานหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้าทุกอย่าง ส่งงานมาให้ลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ได้ ลูกจะช่วยงานเต็มที่ไม่เกี่ยงงาน ลูกจะทำสุดความสามารถ สุดกำลัง เช่นสวดมนต์ ภาวนา แผ่บุญ โมทนา เผยแพร่รูปลักษณ์ คำสอนท่านตลอดชีวิต สำหรับคนต้องการทำงานเสริม หรือธุรกิจเพิ่ม เจ้าของธุรกิจ คนที่ตกงาน พนักงานเงินเดือน ให้อธิษฐานว่า ขอให้หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ช่วยจัดสรรช่องทางทำมาหากินให้ลูก ตามที่เห็นว่าเหมาะสม ให้มีรายได้หลังหักรายจ่าย ไม่ต่ำกว่าเดือนละ ได้สำเร็จโดยฉับพลันทันตาเห็นด้วยเถิด สำหรับคนตกงาน คนเปลี่ยนงาน ให้อธิษฐานว่า ขอให้หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ช่วยจัดสรรงานให้ข้าพเจ้า จากทางใดทางหนึ่ง เหมาะสมกับลูก ให้ลูกได้ทำสำเร็จ โดยฉับพลันทันตาเห็นด้วยเถิด สำหรับบุคคลทั่วไป ที่ต้องการเงินก้อน ให้อธิษฐานว่า หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ลูกขอรายได้เดือนนี้จำนวน แล้วลูกจะนำเงินที่ได้1 ใน 3ของเงินที่ได้ทั้งหมด ทำบุญเข้ากองทุนพรหมปัญโย เมื่อขอแล้ว ให้ลงมือช่วยงานหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าเลย ไม่ต้องรอผลลัพธ์ ทำแต่งานท่านอย่างเดียว แล้วสิ่งที่ขอจะมาหาเราเองถึงที่ โดยไม่ต้องขวนขวายตามหา หากติดขัดเรื่องใด ให้ทำตามนี้เพิ่มทุกวัน ให้อธิษฐานว่า ขอให้หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ช่วยเปิดภาพกรรมทั้งหมด ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหมด ที่ทำให้ข้าพเจ้ามีปัญหาติดขัด เรื่องการเงิน เรื่องการงาน สุขภาพ ครอบครัว หรือระบุเรื่องที่มีปัญหา ช่วยเปิดภาพกรรมให้เห็นอดีต ปัจจุบัน อนาคตทั้งหมดทั้งมวลด้วยเถิด และขออัญเชิญหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทศสั่งสอนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหมด ให้เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิด ให้เมตตาอโหสิกรรมข้าพเจ้า เลิกจองเวรข้าพเจ้าด้วยเถิด และข้าพเจ้า ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหมด ไปคุยกับหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เพราะข้าพเจ้า ได้ฝากดวงถวายชีวิตของข้าพเจ้า ไว้กับหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว